สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีคำถามยอดฮิตเลยสำหรับคนที่แบบอยากจะเริ่มลงทุน คือถามกันเยอะมากว่าจะเริ่มตรงไหนดีระหว่างกองทุนรวมกับทองคำเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่เจอประจำเลยนะคะ เพราะทั้งสองอย่างนี้คนไทยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยก็ว่าได้นะ ทั้งออมยาวๆ หรือจะลงทุนเอาส่วนต่างราคาก็ตาม วันนี้เราเลยอยากจะมาลองมาทำความเข้าใจแบบง่าย ๆ กันดูนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นฐานเลย ฟังได้สบายๆ เป้าหมายก็เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นว่า เอ๊ะ อะไรมันน่าจะเหมาะกับเรามากกว่ากัน ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ ก็มาจากแหล่งที่เขาเปรียบเทียบสองอย่างนี้ไว้เลยสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า เริ่มที่กองทุนรวมก่อนเลยเป็นไงครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่แบบยังงงๆว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะกองทุนรวมถ้าให้พูดง่ายที่สุดนะคะก็คือการที่เราเอาเงินมารวมกันค่ะอาจจะเริ่มจากเงินไม่เยอะก็ได้นะคะหลักร้อยหลักพันหรือมากกว่านั้นหลายๆคนรวมกันเป็นเงินก้อนใหญ่แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นมืออาชีพเลยเรียกว่าผู้จัดการกองทุนนะคะเขาก็จะเอาเงินก้อนเนี้ยไปจัดการลงทุนให้เราอีกทีตามนโยบายที่กองทุนนั้นๆกำหนดไว้
อ๋อ หมายถึงว่าเงินเราไม่ได้ไปอยู่แค่ที่เดียว แต่เขาเอาไปกระจายลงทุนต่อ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เขาจะเอาไปกระจายลงทุนในหลาย ๆ อย่างเลย อาจจะเป็นหุ้นของบริษัทต่างๆ หรือไปซื้อพันธบัตรของรัฐบาลของเอกชน หรือบางกองทุนก็ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็มีค่ะ แล้วแต่ประเภทกองทุนเลย
ฟังดูดีนะครับ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ๆ นี่ ข้อดีหลักๆเลยคืออะไรมั้งครับ
จุดเด่นสำคัญเลยนะคะ อย่างแรกคือมันช่วยเรื่องกระจายความเสี่ยงค่ะ คือเงินเราไม่ได้ไปจมอยู่กับหุ้นตัวเดียวหรือสินทรัพย์อย่างเดียว
อืมอืมอืมเข้าใจได้ครับ
อย่างที่สองก็คือมีมืออาชีพดูแลให้ไงคะ เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องหุ้นเอง วิเคราะห์เองทุกตัว ซึ่งเหมาะมากกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรืออาจจะยังไม่มั่นใจว่าจะเลือกอะไรดีนะคะ
อันนี้ดีเลยครับ แล้วเรื่องเงินเริ่มต้นล่ะครับ ต้องเยอะไหม
ไม่จำเป็นต้องเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวนี้หลาย ๆ กองทุนนะคะ เริ่มต้นได้ด้วยเงินแค่หลักพันบาทเอง หรือบางที่หลักร้อยก็ยังมีเลยค่ะ เข้าถึงง่ายมาก
โห หลักพันก็เริ่มได้แล้ว
ๆ ใช่ค่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องมีผู้จัดการกองทุนดูแลให้นี่ก็น่าสนใจนะคะ มันเหมือนช่วยลดกำแพงสำคัญของมือใหม่ไปได้เยอะเลย คือเราไม่ต้องรู้ลึกทุกอย่าง ไม่ต้องเฝ้าตลาดตลอด ก็ลงทุนในอะไรที่หลากหลายได้ แต่มันก็มีข้อควรระวังเหมือนกันค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับที่ต้องดูเป็นพิเศษ
อย่างแรกเลยนะคะ ผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้ มันขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลย ทั้งภาวะตลาดตอนนั้น สินทรัพย์ที่กองทุนไปลงมันขึ้นหรือลง แล้วก็ฝีมือของผู้จัดการกองทุนด้วยค่ะ
อ่าฮะ ก็คือมีความเสี่ยงอยู่ ไม่ใช่ว่าจะกำไรเสมอไป
แน่นอนค่ะ แล้วก็การที่มีคนมาบริหารจัดการให้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนอะที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมการจัดการ อันเนี้ยเราก็ต้องจ่ายให้กับบริษัทจัดการกองทุนหรือบลจนะคะ เขาก็จะหักไปจากเงินกองทุนที่เราลงไป
อืม ต้องมีค่าธรรมเนียมด้วย
ใช่ค่ะ แล้วอีกข้อที่สำคัญมากๆ คือ การลงทุนกองทุนรวม โดยเฉพาะกองทุนหุ้นนะคะ หรืออะไรที่เสี่ยงหน่อย มันเหมาะกับการลงทุนยาวๆค่ะ มากกว่าจะเข้ามาแป๊บๆแล้วออกไป ต้องให้เวลามันเติบโต ให้มันผ่านช่วงตลาดผันผวนไปได้ อย่างกองทุนหุ้นไทย ถ้าดูจากข้อมูลเก่าๆ อาจจะต้องถือกัน 5 ปี หรือนานกว่านั้นถึงจะเริ่มเห็นผล หรือลดโอกาสขาดทุนได้ชัดเจนหน่อยค่ะ
โอ้5 ปีเลยเหรอครับ หมายความว่าถ้าจะลงกองทุนหุ้นนี่ต้องมองยาวๆเลยสินะครับ ไม่ใช่แบบเก็งกำไรสั้น
ใช่ค่ะ ต้องมองเป็นการลงทุนระยะยาวเป็นหลักเลยค่ะ ให้กลยุทธ์มันได้ทำงาน ให้สินทรัพย์มันได้โตเต็มที่
ๆ ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณครับ ทีนี้เราลองข้ามฝั่งมาดูการลงทุนทองคำกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้เป็นอะไรที่แบบโอ้โหอยู่คู่กับคนเรามานานมากจริง
โอ้โห ใช่เลยค่ะ ทองคำนี่ประวัติศาสตร์ยาวนานมากจริง ๆ เป็นทั้งของมีค่าสื่อกลางแลกเปลี่ยนสมัยก่อน แล้วก็เป็นสิ่งที่คนเชื่อมั่นในมูลค่ามายาวนานทั่วโลกเลย
ๆ ครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ทองก็ยังอยู่เนาะแล้วถ้าจะลงทุนทองคำตอนนี้ มันมีวิธีไหนบ้างครับ นอกจากไปซื้อที่ร้านทอง
เดี๋ยวนี้มีหลายแบบเลยค่ะ ที่คุ้นเคยสุดก็แน่นอนคือซื้อเป็นทองจริง ๆ เก็บไว้ อาจจะเป็นทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณที่เราใส่กันนั่นแหละค่ะ
ครับครับ อันนี้คือแบบคลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ แต่ยุคนี้มันก็สะดวกขึ้นเยอะนะคะ มีการลงทุนผ่านกองทุนรวมทองคำก็มี หลักการก็คล้ายๆ กองทุนรวมทั่วไป แต่เน้นลงทุนในทอง หรือไม่ก็ซื้อขายทองคำออนไลน์ ผ่านแอป ผ่านเว็บต่างๆ อันนี้ก็ง่ายและเร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วข้อดีหลักๆ ของทองคำที่คนมักจะพูดถึงกันคืออะไรครับ
ที่เด่นที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องการป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อค่ะ คือแนวคิดประมาณว่า เวลาผ่านไปของแพงขึ้น ค่าเงินเราอาจจะซื้อของได้น้อยลง แต่ทองคำเนี่ยมันมักจะรักษามูลค่าของมันไว้ได้ หรือบางทีก็แพงขึ้นสวนทางกับค่าเงินด้วยซ้ำ
อ๋อ ครับครับ เหมือนเป็นที่เก็บเงินที่มูลค่าไม่ค่อยลดตามเงินเฟ้อ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตัวทองคำเองมันมีค่าในตัวเองเนอะไม่ได้ขึ้นกับว่าบริษัทไหนจะกำไรหรือขาดทุน แล้วก็ไม่เสื่อมสลายไปง่ายๆ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ ทองคำมักจะเป็นที่ต้องการมากขึ้นเวลาเกิดเรื่องไม่แน่นอน หรือเกิดวิกฤตต่างๆ นะคะ
อย่างเช่นช่วงไหนครับ
เช่น วิกฤตเศรษฐกิจ ความขัดแย้งการเมืองแรงๆ หรือตลาดหุ้นตกหนักๆ คนมักจะรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็จะหันมาซื้อทองเก็บไว้ ทำให้ราคาทองช่วงนั้นมีแนวโน้มจะสูงขึ้นค่ะ
อ๋อ เป็นสินทรัพย์หลบภัยนี่เอง
ใช่ค่ะ ถ้ามองในวงการลงทุนนะคะ เขาจะเรียกทองคำว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven เลยค่ะ คือด้วยความที่มันจับต้องได้ ประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็ ค่อนข้างเป็นอิสระจากนโยบายรัฐบาลไหนเป็นพิเศษ พอเศรษฐกิจไม่ดี ตลาดหุ้นผันผวน ค่าเงินอ่อน นักลงทุนก็จะย้ายเงินส่วนหนึ่งมาพักที่ทองคำเพื่อรักษาความมั่งคั่งหรือลดความเสี่ยงพอร์ตนะคะ
ฟังดูเหมือนเป็นเกราะป้องกันเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ต้องเข้าใจนะคะว่า Safe Haven ไม่ได้แปลว่าราคาจะไม่ผันผวนเลย ในระยะสั้นๆเนี่ยราคาทองแกว่งขึ้นลงได้เยอะเหมือนกันนะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่างมากทั้งการซื้อขายในตลาดโลก ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ
ดอลลาร์นี่เกี่ยวเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มักจะเคลื่อนไหวตรงข้ามกัน แล้วก็มีเรื่องดอกเบี้ยของธนาคารกลาง ความเชื่อมั่นนักลงทุนต่อเศรษฐกิจโลกอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืมมีหลายปัจจัยเหมือนกัน
แล้วอีกประเด็นที่ต้องรู้คือ ตัวทองคำเองที่เป็นแท่งๆ หรือเป็นรูปพรรณนะคะ มันไม่ได้สร้างเงินให้เราระหว่างที่ถือนะคะ ไม่เหมือนหุ้นที่อาจจะมีปันผล หรือพันธบัตรที่มีดอกเบี้ยให้
อ๋อ ใช่ๆทองคำมันไม่มีปันผล ไม่มีดอกเบี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นการลงทุนทองคำแบบซื้อมาเก็บเนี่ย เราจะหวังกำไรจากส่วนต่างราคาเป็นหลักเลย คือซื้อถูกขายแพง
ที่เรียกว่า capital gain ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนั่นก็แปลว่า จังหวะการซื้อขายนี่สำคัญมากเลยค่ะ ต้องพยายามเข้าซื้อตอนที่คิดว่าราคามันต่ำ หรือมีแววจะขึ้น แล้วก็ขายตอนมันขึ้นไปถึงเป้าที่เราพอใจ ก็ต้องอาศัยการตามข่าวตามข้อมูล ประเมินทิศทางราคาพอสมควรเลยค่ะ
เหมือนที่เวลาเราเห็นข่าวค่าเงินบาทอ่อนมากๆ หรือมีเรื่องตึงเครียดในต่างประเทศ ราคาทองในบ้านเราก็จะขยับขึ้นทันทีเลย แบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของปัจจัยที่ขับเคลื่อนราคาทองในบ้านเรา ทั้งจากข้างนอกและจากความต้องการซื้อในประเทศเองที่เพิ่มขึ้น
เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นภาพรวม ข้อดี ข้อควรระวังของทั้งกองทุนรวมทั้งทองคำกันแล้ว ทีนี้ลองเอามาเทียบกันชัดๆ หน่อยดีกว่าครับว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้าง ลองดูตามประเด็นเหล่านี้นะครับ เรื่องความง่ายในการเริ่ม ถ้ามองเรื่องการจัดการกองทุนรวมอาจจะดูง่ายกว่านิดหน่อยไหมครับ เพราะมีคนทำให้หมดเลย
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ แต่ถ้ามองว่าแค่เดินไปร้านทองซื้อ หรือกดซื้อออนไลน์ ทองคำก็ถือว่าตรงไปตรงมาเข้าใจไม่ยากเหมือนกันนะคะ
จริงครับจริงครับ แล้วแต่คนมองนะ ทีนี้เรื่องเงินเริ่มต้นล่ะครับ
อันนี้ใกล้เคียงกันเลยค่ะ กองทุนรวมเดี๋ยวนี้เริ่มหลักพัน หรือบางทีหลักร้อยก็ยังได้ ส่วนทองคำถ้าเป็นทองแท่งเล็กๆ อย่างครึ่งสลึงหรือ 1 กรัม ราคาก็หลักพันเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ทองแท่งเล็ก ๆ ก็มีนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวิธีทยอยซื้อสะสมที่เรียกว่า DCA นะคะ คือซื้อเท่าๆกันทุกเดือน อันนี้ทำได้ทั้งกองทุนทั้งทองเลยค่ะ ก็ช่วยให้ใช้เงินเริ่มต้นไม่เยอะได้เหมือนกัน
ดีเลยครับ ต่อไปโอกาสผลตอบแทน อันนี้น่าจะต่างกันชัดเจนไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยทั่วไปกองทุนรวม โดยเฉพาะกองทุนหุ้น มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงกว่าในระยะยาวนะคะ เพื่อให้เงินมันโต แต่ก็เสี่ยงกว่าด้วย ส่วนทองคำจะเน้นเรื่องรักษาค่าเงินมากกว่า เป็นที่พักเงินตอนตลาดไม่ดี โอกาสรวยเปรี้ยงปร้างอาจจะไม่เท่า แต่ก็ให้ความรู้สึกอุ่นใจมั่นคง
เน้นโตเร็วไปกองทุน เน้นอุ่นใจมาทองคำประมาณนั้นไหมครับ
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ คร่าวๆนะคะ ต่อไปก็เรื่องความเสี่ยง
ครับ กองทุนนี่เสี่ยงตามของที่ลงทุนเลยใช่ไหมครับ หุ้นก็เสี่ยงสูง ตราสารหนี้ก็ต่ำลงมาหน่อย
ถูกต้องค่ะ ส่วนทองคำถึงแม้ระยะสั้นจะผันผวน แต่โดยรวมก็ยังมองว่าเสี่ยงต่ำกว่าหุ้นในระยะยาว โดยเฉพาะบทบาท Safe Haven นะคะ
ครับครับ และสุดท้ายสภาพคล่องอันไหนเปลี่ยนเป็นเงินสดเร็วกว่ากันครับ
ถ้าเป็นกองทุนรวมเวลาเราสั่งขาย ปกติก็จะรอเงินเข้าบัญชีประมาณ 1-2 วันทำการค่ะ
อืม รอแป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะ ส่วนทองคำแท่ง ถ้าเราเอาไปขายคืนที่ร้านทองที่รับซื้อ ส่วนใหญ่ก็จะได้เงินสดกลับมาค่อนข้างเร็วเลยค่ะ ถ้าไปในเวลาทำการแล้วร้านเขาพร้อมนะคะ
อ๋อ ทองแท่งนี่เร็วกว่าหน่อยนึง
จากการเปรียบเทียบทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือมันทำให้เราเห็นว่า 2 อย่างนี้มีบทบาทหรือหน้าที่ที่ต่างกันชัดเจนเลยในพอร์ตลงทุนของเรา
บทบาทต่างกันยังไงครับ
คือกองทุนรวม โดยเฉพาะพวกเสี่ยงสูงหน่อย มันเหมือนเป็นเครื่องยนต์ค่ะ ช่วยสร้างการเติบโตให้เงินเราในระยะยาว อาศัยการกระจายความเสี่ยง การจัดการของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อสู้กับความผันผวนตลาด
เครื่องยนต์สร้างความมั่งคั่ง
ใช่ค่ะ ส่วนทองคำมันเหมือนเป็นเกราะป้องกันหรือเบาะให้พอร์ตโดยรวมมากกว่า ช่วยลดความผันผวน ช่วยรักษาค่าเงินในช่วงที่สินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ มันไม่ดี จะเห็นว่ามันไม่ใช่ว่าอะไรดีกว่ากันเป๊ะๆ แต่เป็นเรื่องว่าแต่ละอย่างมันทำหน้าที่อะไร แล้วเราต้องการหน้าที่นั้นในแผนการเงินเราหรือเปล่า
โอ้โห ฟังแล้วเคลียร์เลยครับที่บอกว่าบทบาทต่างกันแล้วก็เสริมกันได้ ทีนี้พอเห็นภาพแบบนี้แล้วคำถามสุดท้ายเลยคือ แล้วคนเริ่มใหม่จริง ๆ เนี่ย ควรจะเลือกทางไหนดี หรือให้น้ำหนักยังไงดีครับ ถ้าลองสรุปเป็นแนวทางคร่าวๆ ตามเป้าหมาย อาจจะพอมองแบบนี้ได้ไหมครับ คือถ้าเป้าหมายคืออยากเริ่มง่าย ๆ หน่อย เน้นให้เงินมันค่อยๆ โตไปเรื่อยๆ ระยะยาวแล้วก็รับความผันผวนได้บ้าง กองทุนรวมก็น่าจะเหมาะกว่าไหมครับ เพราะมีคนดูแล มีกระจายความเสี่ยง มีโอกาสโต
อืม ก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีค่ะสำหรับคนที่เป้าหมายเป็นแบบนั้น
แต่ถ้าเป้าหมายคืออยากได้อะไรที่จับต้องได้ รู้สึกมั่นคง สบายใจ หรืออยากมีอะไรป้องกันเงินเฟ้อ ป้องกันวิกฤต เก็บไว้อุ่นใจ แบบนี้ทองคำก็น่าจะตอบโจทย์กว่า
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางใจ หรือการป้องกันความเสี่ยง ทองคำก็อาจจะตรงจุดกว่า
แล้วแบบนี้จำเป็นต้องเลือกอย่างเดียวไหมครับ หรือว่า
อ่า อันนี้นำไปสู่แนวคิดสำคัญเลยค่ะ คือเรื่องการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification บ่อยครั้งนะคะคำตอบที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย แต่เป็นการผสมผสานค่ะ เอาหลายๆอย่างมารวมกันในพอร์ต ให้มันสมดุลมากขึ้น
ผสมกันนี่เอง
ใช่ค่ะ อย่างในข้อมูลที่เราดูกัน เขาก็มีตัวอย่างแนวคิดนะคะสำหรับมือใหม่ เช่น อาจจะแบ่งเงินส่วนใหญ่สมมติว่า 70%ไปลงในกองทุนรวมต่างๆ เพื่อให้เงินมันโตระยะยาว แล้วก็แบ่งอีกสัก 30%มาลงในทองคำเพื่อเป็นส่วนที่ช่วยลดความเสี่ยง เพิ่มความมั่นคงให้พอร์ต
70-30 กองทุนทองคำเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ แต่ขอย้ำดัง ๆ เลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแนวคิดเฉย ๆ นะคะ ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ทุกคนต้องทำตาม สัดส่วนที่เหมาะกับแต่ละคนจริง ๆ มันต่างกันเยอะมากค่ะ ขึ้นกับเป้าหมายเรา ระยะเวลาลงทุน แล้วก็สำคัญสุดคือ เรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนจริง ๆ แบบที่ไม่เครียดไม่กังวลเกินไป
เข้าใจเลยครับ สรุปก็คือ ทั้งกองทุนรวม ทั้งทองคำไม่มีอะไรดีที่สุดตายตัว แต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมายกับความเสี่ยงที่เรารับได้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจคือเริ่มจากเข้าใจตัวเองก่อน ว่าเราต้องการอะไรจากการลงทุน แล้วก็เข้าใจว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างมันช่วยเราได้ยังไง แล้วค่อยเลือกหรือจัดสรรเงินให้มันเข้ากับตัวเราและความต้องการของเราค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้คำถามสุดท้ายที่อยากฝากให้ลองกลับไปคิดกันนะครับ ก็คือ จากทั้งหมดที่ฟังมาเนี่ย ทั้งกองทุนรวม ทั้งทองคำอะไรคือสิ่งที่รู้สึกว่าใช่ที่สุด หรือโดนใจที่สุดสำหรับเป้าหมายและสถานการณ์ของเราในตอนนี้ แล้วทางเลือกไหน หรือการผสมผสานแบบไหนที่เรารู้สึกว่า เออ มันน่าจะเข้ากับเส้นทางการเงินที่เราอยากจะสร้างมากที่สุด ลองตอบคำถามนี้กับตัวเองดูนะครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ในการวางแผนขั้นต่อไปครับ